มาแล้วมาตามนัดแล้วเขาก็ขายตามนัดตื่นเต้นมากในกบินทร์ไม่มีร้านไหนขายเลยมีร้านนี้ร้านเดียวไม่รู้ว่าเราจะมาด้วยแต่เขาขายอ่ะนี่ไงแม่ค้ามาแล้วเร็วๆ ดูเกินไปไหมวิ่งมาหาของกิน ถ้าไม่ได้ผ่านมานะเอาจริงจะไม่รู้เลยว่าน้องขายนี่ขอเปิดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอ้โหเยอะมากเครื่องเยอะมากนี่อันนี้เลย
ใช่
เนี่ยอันเนี้ยหากินยากมาก
เมนูคลายร้อนที่มิตรแท้ชวนชิมไปอ้อนวอนให้น้องเขามาขายในช่วงหน้าร้อน เมนูอะไรตามไปดูเลยเกี่ยเย็นๆชุ่มฉ่ำพร้อมเสิร์ฟ
โบ๊ก ไม่เหมือนที่อื่นนะที่อื่นจะเป็นน้ำลำไยแบบ
อ๋อ
อันนั้นเขาเรียกเต้าทึงเนาะ
ใช่
อันนี้มันแบบสูตรเหนียวอ่ะ
แก้วหนึ่งก่อน เดี๋ยวไปรับออเดอร์ก่อน
ดีมากความเหนียวเหนียวเนี่ยแหละชอบตรงน้ำแข็งเกล็ดอ่ะ มันเหมือนได้กินแบบหวานเย็นอ่ะนี่เจอแล้วนี่มาเพื่ออันเนี้ย แป้งขาวๆเนี่ยแป้งโบ๊กเกียใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยที่เรียกโบ๊กเกียคือตัวนี้ ดีหนุบหนุบชอบอ่ะปกติต้องไปกินที่เยาวราชหรือไม่ก็ท่าดินแดงน้องมีปุ๊บไม่ต้องไปละอร่อยอร่อยมากนะ ดีตัวนี้จริงๆคนอื่นไม่ชอบหรือเปล่าไม่รู้แต่คนชอบมาก อร่อยสดชื่นมากวันนี้แล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วย ข้าวเหนียวมะม่วงชุดเท่าไหร่
50ค่ะ
ชุดละ50ขายตั้งแต่กี่โมง
8 โมง
8 โมงเปิดแล้วข้าวเหนียวมูนเองข้าวเหนียวร้านนี้ข้อดีคือ มีถั่วให้ราด อร่อย ข้าวเหนียวหวานกำมะลีเป็นสูตรของดอนเมืองกะทิแบบเค็มๆแล้วก็นี่ signature อร่อยมากเนี่ยมันกรอบเคี้ยวไปแล้วกรุบๆกรอบๆอ่ะอร่อยจริง signature layer custom ข้าวเหนียวหอมแบบมะลิอ่ะอบมะลิใช่ไหมข้าวเหนียวหอมเหมาแล้วค่ะเหมาทุกเมนูแล้วค่ะ
ตามไปเติมความหวานความสดชื่นได้ที่ร้านเฮียใหญ่ขายขนมส่งในตลาดเทศบาลตำบลกบินทร์
ร้าน